คอลลาเจน
อานาเด้คอลลาเจนวันนี้ครับเป็นไงฮะกับกิจกรรมวันนี้
รู้สึก สนุกแล้วก็ตื่นเต้นครับผมในการเปิด
ครับผม
แบบอย่างเป็นทางการกับนาเด้ครับผม
ครับผมดีใจ ครับผมดีใจมากครับแบบเป็นงานใหญ่งานแรกเหมือนกันที่เหมือนแบบมา meet กับแฟนคลับของนาเด้
ครับผม
ครับผม
คอลลาเจนตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างอะ
อะไรนะครับ
คอลลาเจนตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง
เราได้ชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
เราได้ชิมบ้าง
คือปิงนี่คือกิน
อ๋อนาเด้เหรอครับ ใช่ผมกินจริง
คือปกติอะเขาให้กินแบบวันละซองใช่ไหมแบบว่าตัวเจลลี่อ่ะปิงนี่คือกินเกินวันละสองซอง
คือมันเหมือนแบบเรากินขนมอ่ะเออเหมือนกินขนมอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เหมือนขนม
รสชาติมันเป็นยังไงอะมันความแตกต่างจากคอลลาเจนอื่นๆยังไง
รู้สึกว่ามันกินง่ายแล้วก็มันอร่อยกว่าด้วยความที่
ใช่
มันจะเป็นกลิ่น
มีนปิงพูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
พีชด้วย
โอเค
อ๋อไม่ได้ยินอ๋อพูดถึง
แต่
ได้ยินครับ
ก็ด้วยความที่เป็นกลิ่นพีชด้วยชื่อซึ่งให้ความหอมแล้วก็ความอร่อยในตัวครับยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแบบนาเด marine dipeptide อันนั้นคือเป็นซองแล้วก็ใส่น้ำแล้วไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วก็เอาซองมาใส่แล้วก็คนคนคนแล้วก็กินได้เลย อร่อยมากนะแบบถ้ากินแบบน้ำเย็นๆคือสดชื่นมาก
อ่ะอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนคลับแบบว่ามากันอย่างหนาแน่นแล้วมารอเราก่อน งานเริ่มอีกเป็นยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกอบอุ่นมากครับแบบแฟนคลับยัง รักแล้วก็ support เราเสมอเลยครับก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับ
เมื่อกี้เขาเรียกเสียงกรี๊ดได้กระหน่ำหมดเลยโดยเฉพาะภาพยนตร์โฆษณาที่ปล่อยออกมาให้ดูบนเวที
ครับ อ๋อใช่
เป็นไงฮะกับภาพยนตร์โฆษณา
ตอนแรก แบบ
ตลกตัวเองเหมือนกัน
ตลกนะพอมาดูด้วยกันกับทุกคนอะไรกันรู้สึกตลกเหมือนกันครับแต่ก็แล้วก็
<laughs> อืม
ก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบครับ
เพลงด้วย
เพลงด้วยมีเพลง
เพลงด้วยมีเพลงด้วยเพลง
อ๋อใช่ใช่เพลงเพลง
เพลง
คู่
ด้วยครับ
นี้มายังไงฮะ
เพลงนี้
ที่มาที่ไปของเพลงนี้
ที่มาของเพลง
ที่มาที่ไปของเพลงนี้
เหมื อนทางแบรนด์ครับอยากให้เราอ่ะส่งต่อความรู้สึกผ่านบทเพลงเลยออกมาเป็นเพลงแบบ จะแบบว่า บอกความในใจบอกว่าอยากดูแลคนนี้แบบเอาใจใส่คนนี้ก็เหมือนแบบผลิตภัณฑ์ที่เราเอาใจใส่ทุกคนครับผม
ใช่ แล้วก็เหมือนในนั้นก็แบบมี message ที่แบบเหมือนเป็นของนาเน่ด้วยอย่างเช่นหน้าใสหรือว่าแบบ
ผิวนุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ใช่นุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนุ่มลื่นไปทั้งใจอะไรนั่นแหละ
นุ่ม
อย่างคุณมีได้ทำแบบเมนูพิเศษอะไรบนเวทีด้วยเป็นไงบ้างเอ่ยครับ
<laughs>
ใช่ก็ รู้สึกว่าอยากกินเหมือนกันแบบผสมบลูฮาวายอะไรอย่างเงี้ยน่ากินอยู่ครับ
อยากชิมนะ
เห็นวันนี้เราไปรับเขาด้วย
อ๋อใช่ครับ
ทำไมเราไปรับเขาอ่ะเขามีใบขับขี่แล้วนะ
อ๋อ
ไม่เขามาล้างรถพอดี
เออ มาล้างรถพอดีครับตอนเช้า
ใช่
แล้วรู้ยังว่าฝนตกข้างนอก
ไม่แต่จริงๆอ่ะ คือจริงๆอ่ะถึงก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรก็เลยแบบหาที่ล้างรถก็เลยไปหาที่ล้างรถใกล้ๆบ้านแล้วกันเพื่อมารับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาด้วยกันเลย
อืม ใช่
ใช่
บ้านมาทางเดียวกันป่ะหรือคนละทาง
คนละทางเลยครับ
แล้วไปทางบ้านเขาอะนะ
ไปทางบ้านเขาเลย
ใช่
ไม่ก็คือผมมาถึงนี่ก่อนแล้วก็เลยไม่รู้ไปไหน
อ่า ก็เลยอยากล้างรถ
ใช่ก็เลยอยู่ๆอยากล้างรถ
แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งเลย
เขาแบบติดติดไง
แล้วตอนมีไปรับ
ติดติดเลย
ก็ว่างเกินว่างว่างแล้ว
มีนไปรับปิง
มีไปรับจริง
มีนไปรับปิง
มีเวลาปิ่งอ่ะ
ใช่
ฮะ
ไปคือตอนแรกอะปิงปักโลไว้หน้าปากซอยนะเดี๋ยวแบบเออเดี๋ยวปิงเดินออกไป
อ่า อ่า
เออ
เปิดประตูมาถอยรถออกถอยรถมาอย่างเงี้ยแล้วจอดหน้าบ้านอะปิงงงเหมือนกัน
เออ
ปกติเขาไปรับแบบนี้บ่อยไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกปิงช็อกเลย
ครั้งแรกครั้งแรก แต่ปกติไปไม่คือไม่ค่อยไปรับปกติแบบถ้าไปส่งอ่ะไปปกติอะไรเงี้ยครับผม
มันไม่ใช่ทางผ่านด้วยนะ
ไม่
คือไม่รู้จะทำอะไร
เออ
ว่างอะเนาะ
ก็คือตั้งใจไปรับ
ไปรับเขา
ก็คือล้างรถเนี่ยก็คือข้ออ้าง
อ๋อไม่ไปล้างรถจริงๆไปล้างรถจริง
ไม่รักเลย
เออ
แล้วรู้ยังว่าข้างนอกฝนมันตก
ตอนนี้
ๆล้างรถเสร็จฝนตกเลย
ฝนตกเลยอ่า
เออ
เป็นบ่อยไหมเวลารับเสร็จฝนตกเลย
เออ
อ๋อ
เออวิจารณ์กัน
ไม่เพิ่งเป็น
เออ
เพิ่งเป็นเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยว
<laughs> อ๋อรถพี่เป็นเหรอ
อ่ะแล้วเป็นไง เออแล้วเป็นไงบ้างเขามีใบขับขี่แล้วเขาดีใจมาก
เออ
เอามาอวด
เออ
โอ้ดีใจมาก
เลยเอามาอวด
เออ
ดีใจมาก
เออ
เออ
เอา
skill การขับรถของเรายังไงบ้างปิง
อื้อหือไม่อยากจะพูด
ได้ ผมได้หมดอะ
เออ
เออ
จริง
ไม่
ไม่
เหรอ
อ่ะ
อยากจะพูดยังไงมี
ให้คนนี้พูดนะมีนพูดว่าปิงขับรถเป็นไง
ก็คือ วันก่อนเลยที่เราไปซ้อม
ดีๆนะดีๆนะ
ทำไมกลัวโดนยึดคืนเหรอ
ดีๆนะ
<laughs> ไม่ก็คือมันจะมีทางให้กลับรถแต่น้องจะไม่กลับจะกลับตรงนั้นเลยก็คืออยากกลับก็คือกลับเลย
เออ กลับเลย
มันไกลอ่ะมันไกลมันไกล
อ๋อมันไกล
มันไกล
ยากไหมกว่าจะได้ใบขับขี่ใบนี้มา
รอนานครับใช่รอนาน
รอขั้นตอนในการไปทำใบขับขี่
ขั้นตอน
ใช่นานครับเพราะว่ามันต้องเก็บชั่วโมง
ต้องเข้าคิว
ใช่ใช่คนเยอะด้วยครับ
แล้ว skill การขับรถเราให้เรากี่คะแนนถ้าปิงให้ตัวเอง
ผมว่าผมขับดีมากจริง
เออ
ผมให้ตัวเองเต็ม10เลย ไม่หัก
เออ
คือ
มีนได้นั่งยัง
นั่งยัง
ฮะ
มีนได้นั่ง
มินเคยนั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้ว
คือทีมงานมองเลิกลักแล้วนะ
มินนั่งบ่อย
นั่งแล้ว
ถามก่อนว่ากล้านั่งไหม
นะ
เออ
นั่งนั่งนั่งได้นั่งได้
นั่งบ่อยแล้ว
นั่ง
รีวิว
เรามีประกันเรียบร้อย
ได้นั่งได้
หน่อยนั่งแล้วเป็นไง
พรบ เรามีใช่ไหมมีน
เอ้ยผมมีผมทำแล้วผมเลยนั่งได้
อ๋อ อ๋อพร้อมใช่ไหม
นั่ง
นั่งได้
นั่งแล้วเป็นไงนั่งแล้วเป็นไง
เออ
นั่งแล้วก็เอ้ย
รีวิว
คือก็ feel เหมือน เด็กผู้ชายอะเนาะเด็กผู้ชายที่แบบขับรถแบบ
ฟาดมา เออ
ก็ขับน้องก็ไม่ได้ขับแย่ขนาดนั้น
แป๊บนึงแกดูหน้าเขาด้ว้ยดูหน้าเขาดู
โอ ไม่ขับ
นะ
หน้าเขาดู
เออน้องขับดีน้องขับดีน้องขับดี
เออ
คือพึ่งพาได้อยู่พึ่งพาได้อยู่
คือได้ถ้าให้ไปนั่ง
แต่แค่แบบว่าติดติดด้วยความติดติดหน่อยเวลาขับรถเฉย
เออ
มีเรามีแผนไหมว่าเออจะขับรถไปรับเขาที่บ้าน ปิงอ่ะ
ขับรถ
เขาขับ
มีแผนจะขับรถไปรับมีนที่บ้านไหม
มี มีเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูเลย
เราดู
ๆอุ้ยรอแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูเลย
รอเลย
รอแล้วนะ
เออ ก็คือต้อง save ไปตรงนี้เลย
ได้
เอออ่ะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างของเรา
อ่ะปีเออ ได้ข่าวปีนี้จะมีซีรีส์สองเรื่องเลยใช่ไหม
สองเรื่องเลยเล่นคู่กัน
อ่
เห็นพี่
เออ
า
ก้องบอกมาจะมีซีรีส์สองเรื่องเลย
ใช่แต่ว่า
คือแต่บอกรายละเอียดยังมากไม่ได้ครับผมแล้วแบบว่าคือกำลังจะเปิดกล้องเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ไม่เป็นไรพี่ก้องบอกมาแล้วเราพูดได้
ก็บอกว่าพี่ นี่เราพูดได้
อ๋อพี่ก้องบอกพูดได้เหรอ
ไม่เรา
พี่ก้องบอกพูดได้เหรอ
ไม่คือจริงๆปีนี้ถ่ายแค่
เออพี่ก้องบอกพูดได้พี่ต้องเล่าไปแล้วนะพี่ต้องเล่าไปเยอะอยู่คร่าวๆสองเรื่อง
ใช่แต่จริงๆพี่ก้อง spoil อยู่แต่รายละเอียดจริงๆแบบก็แบบ
มันจะเป็นยังไง
รอติดตามรอติดตาม
ยังไงดีก็ต้องรอติดตามครับแต่จริงๆก็เป็น feel แบบ
ที่พี่ก้องบอกใช่ที่พี่ก้องบอก
ที่พี่ก้องบอกเลยครับประมาณนั้นเลย
คือวาง schedule ไว้นี่คือสองเรื่องที่ถ่ายพร้อมกันหรือถ่ายทีละเรื่อง
โน่ครับถ่ายทีละเรื่อง
ที่ ทีละเรื่องครับทีละเรื่องครับ
ทีละเรื่อง
สองเรื่องจะเกี่ยวข้องกันไหมหรือว่าคนละแบบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่า
ไม่น่าครับเพราะตอนนี้เหมือนรู้แบบว่าที่เรารู้มาเหมือน
อืม
เหมือนบทที่รู้มาครับรู้แค่เรื่องเดียวอยู่ครับแต่
บทที่รู้มา เห็นบทมาเรื่องนึงแล้ว
ใช่แต่อีกเรื่องหนึ่งที่จะถ่ายหลังจากเรื่องนี้จบอะยังไม่รู้รายละเอียดว่าแบบ background ตัวละครเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงครับผม
อืม
แสดงว่าปีนี้ก็จะได้ดูเรื่องเดียวเรื่องแรกก่อน
เรื่องแรกปีนี้จะได้
ก็ถ้าถ่ายเร็วก็ได้ดูเร็ว
ปีนี้จะได้ดูไหมเรื่องแรกเริ่มเปิดกล้องวันไหน
<laughs> ได้ดูครับปีนี้
ปีนี้ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน
ปีนี้เรื่องแรกจะได้ดูไหม ซีรีส์
ปีนี้เรื่องแรกได้ดูสิ้นปี
อ๋อได้ดูประมาณสิ้นปี
สิ้นปี
เรา
ครับ
ถ้า
มีคิวเปิดกล้องยัง
มี
มีแล้วแต่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ฝากแฟนๆวันนี้มาเชียร์เต็มที่เลยไม่ทิ้งเราไปไหน
ครับผมก็ ครับผมก็ <laughs> ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่มาหาวันนี้ครับแล้วก็ ฝากติดตามโปรเจกต์ต่อไปของพวกเราสองคนนะครับผมก็รู้สึกแบบเหมือนเรา พัฒนามาอีกขั้นแล้วเนาะแบบทั้งการประสบการณ์แล้วก็อะไรหลายอย่างที่แบบร่วมมาเจอกับแฟนคลับมาอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับพวกเราก็ จะสัญญาว่าพวกเราจะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ